ม่วงในตะเข่งด้วยนะคะ ว่าเราสามารถปลูกในเข่งได้ค่ะ แล้วก็แถมให้ผลผลิตเราได้เหมือนปลูกลงดินนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นปูนหรือเนื้อที่น้อยนะคะทุกคน วันนี้ก็สาธิตแล้วก็มาทำให้ทุกคนได้ดูนะคะ นี่นะคะ ก็คือปลูกในตะเข่ง ซื้อเข่งมาจากร้าน ยี่สิบบาทค่ะ เป็นเข่งปลูกต้นไม้สีดำๆนะคะ ใบจะไม่ค่อยใหญ่มากนะคะ เขาก็จะมีขายอยู่นะคะ นี่ค่ะ ออกผลผลิตแล้วค่ะทุกคน นี่ผลนี้ก็สามารถนำไปทำอาหารได้แล้วนะคะ นอกจากมะเขือยาวสีม่วงที่เราปลูกไว้ในเข่งนะคะ ก็ยังมีมะเขือยาวสีเขียวค่ะ เป็นมะเขือยาวสีเขียวที่มีขายทั่วไปตามท้องตลาดนะคะ นี่ค่ะทุกคน ผลนี้จะเด็ดก็คือเด็ดไปกินได้เลยนะคะ หรือจะรอก่อนก็ได้ค่ะ ในในนี้นะคะก็จะมีแค่ดินกับขี้วัวนะคะ ที่เราใส่ลงไปนะคะ เพราะว่าที่บ้านไม่มีวัสดุอื่นที่หาได้แล้วค่ะ ก็คือจะสะดวกก็คือจะมีแค่ดินกับขี้วัวค่ะทุกคน แต่ถ้าใครมีมูลไส้เดือนก็ดีเลยนะคะ มูลไส้เดือนก็บำรุงดีค่ะ พวกใบก้ามปูก็ดีนะคะ นี่ก็คืออีกต้นหนึ่งนะคะ ผลนี้อาจจะไม่ค่อยสวยค่ะทุกคนไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็จะมีต้นนี้ค่ะ ก็เพิ่งเริ่มออกเหมือนกันนะคะ การปลูกพืชผักนี่ก็คือจะปลูกแบบอินทรีย์นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะใช้แค่